ท่านอ้นไม่ถือตัวลงพื้นที่ทำสิ่งนี้ที่ขอนแก่น ก่อนชาวบ้านให้กินสิ่งนี้เป็นครั้งแรก สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านอ้น วัชเรศร วิชัย ชรวงศ์ เดินทางกลับมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สามในรอบ สิบ ปี เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้โพสต์ภาพที่สนามบินผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่าจากนั้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ท่านอ้นได้แชร์คลิปวิดีโอเรียวจากเพจเฟซบุ๊กที่ลงภาพวิดีโอประกอบเพลง คนเดินถนนของพลพล พร้อมเขียนข้อความในคลิป วันแรกของท่านอ้น เดินสยามครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ดูบ้านเมือง ดูกรุงเทพในย่านวัยรุ่น คนรุ่นใหม่ หาของอร่อยทาน แฮชแท็ก ท่านอ้นกลับบ้าน โดยท่านอ้นได้เขียนในคลิปที่แชร์สั้นๆว่า นอกจากวันนี้ในวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมา ท่านอ้นได้ลงภาพเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงอาหารเมนูเช้า โดยระบุว่า กลับบ้านมาคราวนี้ได้ลองชิมอาหารที่แปลกใหม่สำหรับคนที่โตเมืองนอกเหมือนผม ครั้งแรกในชีวิต สี่สิบสอง ปีที่ได้ลองชิมไข่มดแดงใช้ได้เลยทีเดียว